สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงแห่งประเทศไทยทุกท่าน วันนี้เนี่ยผมพามาดูตู้ลำโพงที่ชื่อว่าตู้เทอร์โบ ตู้เทอร์โบเนี่ยเป็นตู้ bandpass ที่ให้เบสแรงแล้วนะตอนนี้ส่วนมากที่เขาไปใช้ก็คือว่าจะเป็นพวก รถแห่ดนตรีสด ซึ่งจะได้รับความนิยมในภาคอีสาน นะครับ ตู้นี้เป็นตู้ขนาด สิบแปด นิ้วนะ แล้วก็ใช้ไม้อัดขนาด ยี่สิบมิลลิเมตร เหมือนเดิมครับ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ของผมก็จะได้ แบบตัดไม้กันไป ถ้าใครอยากจะทำนะ สูตรนี้นะครับ แบบก็จะมีทั้งหมด สาม แผ่นก็คือ แผ่นที่แสดงชิ้นส่วนภายนอกแบบนี้ครับ ก็จะเป็น ประมาณว่า ชิ้นส่วนอะไรอยู่ตรงไหน แล้วก็ความกว้างเท่าไหร่นะ แผ่นที่สองก็จะเป็นชิ้นส่วนภายในครับ ชิ้นส่วนภายในก็จะประกอบไปด้วยว่า เอ๊ะ อะไรภายในมันอยู่ตรงไหนบ้าง ความกว้างเท่าไหร่ ชิ้นไหนมันอยู่ตรงไหนก็จะแสดงให้เห็น ต่อมาก็คือแบบตัดไม้สิ่งที่ทุกคนต้องการนั่นเอง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ใน YouTube เนี่ยคนเขาทำคลิปวิดีโอเยอะมากนะเกี่ยวกับสูตรตู้ลำโพง แต่ว่าไม่แจกแบบตัดไม้นะ คือบางทีเราไม่ได้มีความรู้ทางด้านช่างไม้หรือด้านตีตู้เลยเนี่ย เราก็ไม่เราก็ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะ แต่ผมก็ พยายามทำให้ด้วยความรู้ที่มีนะครับ ถ้าใครดูคลิปผมจบแล้วเนี่ย ไอ้ถ้าใครดูคลิปผมแล้วอ่านแบบออกเนี่ย สามารถจบคลิปได้เลยเท่านี้นะ ไม่ต้องดูต่อก็ได้ แต่ถ้าใครยังดูไม่ออกเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะสอนประกอบนะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะแปะไว้ด้านล่าง ทุกคนก็ไปดาวน์โหลดกันเลย ดาวน์โหลดเอาไปตีตู้กันเลยครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ให้กันฟรีๆไปเลยนะครับ ขอแค่กด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยเท่านั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองสอนประกอบตู้กันว่าการอ่านแบบการประกอบตู้มันเป็นหน้าตายังไงนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นแบบจำลอง SketchUp สามมิตินะครับ ตู้ที่ได้ก็จะประมาณนี้ นี่หน้าตาตู้เทอร์โบก็ประมาณนี้ ข้างหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นหลังเพื่อใส่ดอก นี่ครับ ใส่ดอกจากด้านหลัง ประมาณนี้ครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าตู้เทอร์โบเนี่ยมันเป็นตู้ที่ ชิ้นส่วนมันเยอะ ส่วนตู้ เจ บิน สิบห้า นิ้วที่ผ่านมาชิ้นส่วนมันน้อยนะ โอเคครับ เรามาดูที่แบบกันก่อน แบบเนี่ย เอ่อ ถ้าช่างส่วนใหญ่นะเขาจะประกอบแผ่นด้านข้างกับแผ่นด้านล่างก่อน แผ่นด้านข้างก็คือเลขสอง แผ่นด้านบนเนี่ย กับด้านล่างเนี่ยอันเดียวกัน สองกับหนึ่งก็หนึ่งกับสองมาประกบกัน เรามาดูว่าหนึ่งกับสองอยู่ตรงไหน หนึ่งอยู่ตรงนี้ สองอยู่ตรงนี้ อันนี้คือแผ่นข้าง อันนี้คือแผ่นบน เพราะฉะนั้นแล้วเอาหนึ่งกับสองประกบกัน ก็เอาแผ่นล่างมา เอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็แผ่นข้าง แผ่นข้างเรามาดูว่า แผ่นข้างเนี่ย เราต้องดูด้วยนะว่าแผ่นข้างเนี่ย ลึกเข้าไป สองร้อยแปดสิบ สองร้อยยี่สิบ สูงเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องหันให้ถูกด้าน สองแปด โอเค เอามา หันให้ถูกด้านนะครับ โอเคครับ เริ่มเป็นกล่องแล้ว ทีนี้เนี่ย ต่อไปเราจะทำตรงไหนต่อ มันแล้วแต่นะว่าใครจะทำตรงไหนต่อ เดี๋ยวผมจะทำตามที่ผมเข้าใจ ต่อไปผมจะทำข้างหลังตรงนี้ก่อน ตรงนี้ ไอ้ที่ใส่ฝาเนี่ย ไอ้ที่ใส่ฝาใส่ดอกเนี่ย ก็คือตรงนี้ เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูว่าไอ้ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนกัน ใส่ข้างหลัง ตรงนี้ ด้านนอกก็จะเป็นเลขเจ็ด หกกับเจ็ด โอเค หกอยู่บนเจ็ดอยู่ล่าง หกอยู่ตรงไหน หกอยู่ตรงนี้ เจ็ดอยู่ตรงนี้ เอาเจ็ดไปใส่ เจ็ดอยู่ตรงนี้ เอาเจ็ดมาใส่ โอเค แล้วหกอยู่ตรงไหนอะลืม หก อยู่ข้างบน แผ่นที่สอง นี่ หกมา หก แล้วก็ ส่วนต่อไป ก็จะเป็นด้านใน เราทำด้านหลังให้เสร็จก่อน แปดกับสิบ แปด ตรงนี้ สิบอยู่ตรงนี้ โอเค เอาแปดมาใส่ แปดคือ ข้างบน สิบข้างล่าง แปด นี้ เย้ย สิบ เรียบร้อย ทีนี้ฝาหลัง ฝาหลังตรงนี้ เราจะเอามาประกบตรงนี้ ฝาหลังเราไปดูว่าเลขอะไร ฝาหลังคือเลขสิบสาม สิบสามมันอยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้ อืม อ๋อ ใช่ใช่ลืม ข้างบนเนี่ย เราต้องเผื่อไว้ ยี่สิบ มิลด้วยครับ นี่ตรงนี้ ทำไมต้องเผื่อ ยี่สิบ มิล เพราะว่าฝาบนไง กี้ก็ลืมนึกฝาบนไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องเลื่อนลงมา ยี่สิบ มิล ยี่สิบ นี่ เอาฝาบนมาใส่เลยจะได้จบจบ นี่ แล้วก็แผ่นรีดลมตรงนี้ เอ่อ นี่แผ่นรีดลมตรงนี้ เลข สิบสอง สิบสอง อยู่ตรงนี้ เรา สิบสอง มาใส่ นี่ อืม เดี๋ยวต้องหมุนก่อน เอ่อ มันหมุนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นี่ เอ่อ จะ จะเห็นได้ว่าแผ่นรีดลมเนี่ย มันจะมีองศาอยู่นะครับ มันจะมีองศาอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยนะ ก็คือตัด สี่สิบห้า องศาแหละ ตัดให้มันได้ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ใส่เข้าไป เท่านั้นเองนะครับ ทำไมถึง สี่สิบห้า องศา เรามาดูในแบบว่ามันบอกไหมว่า สี่สิบห้า องศา เอ่อ ในแบบ เห็นไหมครับ ในแบบบอกว่า สี่สิบห้า องศา ก็คือตัดให้ไม่ได้ สี่สิบห้า องศา นี่ สี่สิบห้า แล้วก็ใส่เข้าไป สนิทไหม ปุ๊บ ได้ละ เห็นไหมครับ เอาเสร็จแล้วด้านหลัง ทีนี้ก็เหลือด้านหน้า เรามาดูด้านหน้าดีกว่า ต่อไปด้านหน้า ด้านหน้าหมายเลขสาม เราจะทำตรงนี้ สามกับสี่ประกบกัน เอ่อ สามคือแผ่นไหน สามตรงนี้ สี่คือตรงนี้ เอาสามกับสี่ประกบกัน สาม เอาสามมา สี่คือตรงนี้ เอาสี่มา ทีนี้มาดูในแบบเลยครับว่า แบบเนี่ยเขาจะบอกว่า ตัดไม้อีกมุมเอียงเนี่ยสิบองศา ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง อันนี้จะดูไม่ชัดเดี๋ยวไปดูในแบบ นี่เห็นไหมครับ สี่ เราตัดมุมบนแล้วก็มุมบ้าง มุมล่างเนี่ยให้ได้สิบองศา เพื่อ ให้มันเอียง นะ ให้มันเอียง ที่จริงมันไม่ต้องเอียงก็ได้นะ แต่ว่าเอียงมันจะสวยกว่า เห็นไหมครับ มันจะเป็นมุมเอียงลักษณะแบบนี้ จับตั้งขึ้นก่อน ก็เอาสามกับสี่มารวมกัน ไม่รวมให้ละ งั้นเอาชิ้นนี้มารวมแล้วกัน นี่ สี่เนี่ย เอาไว้ตรงกลางนะ เอาไว้ตรงกลาง เอาไว้ตรงกลางแผ่นไม้เนี่ย อันนี้กว้างเท่าไหร่ ห้าสิบ ก็ไว้ตรงกลางครับ ตรงกลางก็ประมาณยี่สิบห้า โอเคครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ แล้วก็เผื่อตรงนี้เข้าไป ยี่สิบ มิล ทำไมต้องเผื่อ เพราะว่าเผื่อเราจะตีตะแกรงไง มาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมเผื่อไป ยี่สิบ มิล เพราะว่าเราต้องใส่ตะแกรงเข้าไป เนี่ย เราต้องใส่ตะแกรง ถ้าเราใส่ตะแกรงแล้วเอาไม้ค้ำ ค้ำทั้งสี่ด้านเนี่ย แล้วก็ใส่ตะแกรงเข้าไป นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเผื่อ หรือจะไม่เผื่อก็ได้นะ ถ้าไม่ใส่ตะแกรงอ่ะ ครับ ปุ๊บ ประมาณนี้ ต่อไปก็ แผ่นตรงนี้ แผ่นที่ห้า เลขห้าก็อยู่ตรงนี้ เรามาดูมุมกันด้วย มุมมันเป็นยังไง เอ่อ อ่า เลขห้า ตรงนี้ อ่า ข้างบนนี่ แผ่นมุมข้างบนเนี่ยต้องตัด สิบ องศา อย่าลืมนะครับ ตัดแล้วดูให้ถูกด้วย เดี๋ยวก่อนนะ อันไหนคือตัด อันไหนคือไม่ตัด เอ่อ ถูกไหม ใส่เข้าไป งับ นี่ เสร็จแล้ว เรามาใส่ตรงนี้ กันต่อ นี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะบอกอีกว่าเออสิบองศา ตรงนี้ก็อีกสิบองศาเหมือนกัน อืม ถูกไหม ทีนี้ก็จับมาประกอบกัน เอาไว้ตรงกลางเหมือนเดิม ส่วนข้างหลังนี้ก็ดึงมา วัดลงมาเอ่อสิบเซน จากนั้นก็ เอาตรงนี้ขึ้นไป ปุ๊บ เสร็จแล้ว อืมคือผมหันผิดด้านวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมน่าจะหันผิดด้าน อ่า วัดลงมาสิบเซน อืมก็ถูกด้านแล้วนี่หว่า ผมทำอะไรผิดปะเนี่ย เดี๋ยวกลับไปก่อน ถูกไหม โอเค น่าจะถูกแหละ อืม ตรงนี้มันอาจจะเหลื่อมกันนิดหน่อย โอเค อาจเป็นว่า เอ่อ เดี๋ยวนะ ถ้าใส่ ถ้าเลื่อนลงมา ถึงตรงนี้ มันมุมไหนนะเนี่ยผมลืม โอเค น่าจะมุมนี้แหละนะ ถ้าเป็นของจริงมันก็น่าจะวางสนิทกันเลยนะ เนี่ยวางลงสนิทกันเลย แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเข้ามุมไม่ตรงนะครับ ก็ตบไม้แผ่นนี้ลงมาหน่อยหนึ่ง ตบลงมาเนี่ย มันก็จะเข้ามุมพอดี ไม่ผิดหรอก ถูกแล้วโอเค น่าจะหมดแล้วแหละ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ยังหมด ยังหมด โธ่ ลืมได้ไงเนี่ย เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ ไม่ยาก ง่ายๆ สามารถนำไปทำเองได้ เสร็จแล้ว เอ่อ มา แล้วก็ไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ย ที่ผมไม่ได้ทำเข้าไปเป็นสีเป็นสีแดงๆเนี่ย เพราะว่า คือมันแล้วแต่คนว่าจะเอาไม้ค้ำทำยังไงอ่ะ บางคนก็ตัดไม้เศษเศษเศษแถวนั้นแถวๆนั้นอะทำอ่ะ มันก็เลยไม่ได้กำหนดว่าจะเอาไปวางไว้ในแบบนะครับ คือมันเป็นไม้ค้ำอ่ะ ไม้ค้ำเฉยๆว่าใครอยากทำไม้ค้ำแบบไหนก็ทำไปเถอะนะ ก็ตัดไม้เศษแถวๆนั้นใส่เข้าไป ตรงกลางหรือตรงไหน นี่ก็ประมาณนี้ เนี่ยเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว ก็แบบตู้เทอร์โบเนี่ยมันจะอาจจะแบบงงๆเลยนะ เอ่อ เพราะว่า เอ่อ มัน มัน มันเยอะอะ ชิ้นไม้มันเยอะ แล้วก็มันตัดองศาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครจะทำก็ดูมุมดูองศาดีๆนะ หรือถ้าใครมีเพื่อนที่เป็นช่างไม้เนี่ย ก็ให้เขาทำให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อาจจะงงเลยนะ ก็พยายามกกดูแล้วกัน แต่ว่าแบบมันใช้ได้จริงแหละ เพราะว่าผมก็เอาแบบมา มาจากสูตรที่เขาใช้ได้จริงแหละ แต่ผมเอ่ยชื่อไม่ได้ว่าเอามาจากค่ายไหน เดี๋ยวเขาจะฟ้องผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ